ผมขอโทษนะ
หมอเมย์
อย่าโกรธผมเลยนะ วันนั้นผมติดคนไข้อะเลยไปกับคุณไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ย ให้โอกาสผมแก้ตัวนะ คุณอยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ย บอกผมมาได้เลย นะ
นี่ หมอก็อยู่ที่นี่งั้นเหรอ
สา
หมอ
อะไร
ว่าแล้ว หมอต้องแอบนัดกับมันไว้จริงๆอะ โกหกว่าอะไรว่าติดเคสคนไข้ หมอทำแบบนี้กับวลัยได้ไงอะ ไม่รักฉันกับลูกแล้วหรอ
นี่ เมียหมอเหรอ หมอมีเมียแล้ว
เออ ฉันเนี่ยแหละ เมียหมอเมธิศ แล้วเนี่ย ก็ลูกของหมอ
เฮ้ย
หน้าด้านขนาดเนี้ย รู้สึกด้วยเหรอ ทำไม มองหน้าฉันทำไม
ฉันแค่สงสัย ว่าทำไมคุณถึงเลือกทำร้ายด่าผู้หญิงด้วยกันเอง แต่กลับไม่ทำอะไรสามีตัวเองเลย ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก
ก็เพราะว่ามีผู้หญิงหน้าด้านอย่างแกไง นอกจากจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะ ยังมาหว่านเสน่ห์ให้หมออีก รู้ไว้ด้วยนะ ว่ายังไงหมอก็เลือกฉันกับลูก แกไม่มีทางเอาเขาไปได้หรอก
พาเมียของคุณกลับไป ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
ทำไม
แบบว่าอะไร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 นี่พอเถอะใจเย็นนะนี่เรากลับบ้านเถอะนะกลับบ้านเถอะ
ทุกคนคะ มาดูสิคะผู้หญิงที่มันชอบแย่งสามีคนอื่นมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ว่าอะไรนี่พอแล้วว่าอะไรกลับเถอะนะ อายคนอื่นเขาว่าอะไร ค่อยคุยกันที่บ้าน
ออกมา
เพราะแบบนี้ใช่ไหม
ถึงทำให้อยากไปจากที่นี่นักอะ
ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องโทรมาหาพาอีก พา พากลับมา อย่าทิ้งสา พา
นิสากับหมอเมย์ รักกันมากขนาดยอมเป็นชู้เลยเหรอ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าพวกเขาทั้งสองคน จะร่วมมือกันฆ่าคุณทิว
BUGABOO อินเตอร์